วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะพร้อมที่จะนำเสนอเรื่องราวสาระดีๆนะทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะหรือว่าทางเทคโนโลยีหรือทางนวัตกรรมเนี่ยนะให้กับคุณผู้ฟังที่ติดตามนะรับฟังกันอยู่ณขณะนี้ก็เลยทีเดียวนะครับในช่วงของนะวิทย์หน้าหนึ่งก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้ที่จะนำเสนอกันวิทย์หน้าหนึ่งวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งครับจัดกิจกรรมวันทะเลโลกนะซึ่งจัดขึ้นไปเมื่อวันที่8มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะก็ถือว่าเป็นควันหลงนะในการจัดงานวันทะเลโลกในปีนี้เดี๋ยวมาติดตามในรายละเอียดกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับนะวิทย์ทั่วไทยในวันนี้ไปจังหวัดน่านครับคุณผู้ฟังที่น่านเนี่ยเปิดค่ายบูรณาการวิทยาศาสตร์พลัง10มุ่งเน้นการเรียนรู้และการและพัฒนาทักษะสมรรถนะด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีนะรายละเอียดเนี่ยนะรายละเอียดเนี่ยจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยกันนะครับส่วนช่วงวิทยาโลกครับมีเรื่องราวของชิปครับคุณผู้ฟังนะชิปอย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะชิปในคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละนะชิปตรวจจับหัวใจวายครับพลัง AI ช่วยวิเคราะห์ก่อนเกิดอาการไอเดียนี้น่าสนใจนะอุปกรณ์ชิ้นนี้น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับนะเมืองไทยเราก็ควรที่จะมีใช้เนี่ยแหละนะสำหรับคนที่แบบได้ว่า มีความสงสัยว่าเอ๊ะเป็นหัวใจวายหรือเปล่าเนี่ยเครื่องมือนี้ก็อาจจะช่วยได้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าไอเดียนี้นะมีที่มาที่ไปอย่างไรและมีวิธีการใช้อย่างไรนะครับมีข้อบ่งชี้บ่งใช้อย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทย์สถานโลกกันแต่ช่วงนี้ไปกันเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งวันนี้ครับเรื่องราวของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งครับ นะจัดกิจกรรมวันทะเลโลกครับภายใต้กรอบแนวคิด Wonder Sustaining What Sustains Us นะครับดูแลทะเลที่หล่อเลี้ยงเรานะพร้อมทั้งจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือชาวเกาะนะว่าด้วยการลดเลิกใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับนะหลอดพลาสติกแล้วก็โฟมนะครับโดยประกาศเริ่มเก็บขยะชายหาดป่าชายเลนและในแนวปะการังอย่างพร้อมเพรียงกันของชาวเกาะกว่า30แห่งนะครับภายใต้โครงการนะ 30 plus Islands นะ Clean Up นะครับ So Cool Mission 2025 นะครับผมอ่านง่ายๆเลยนะฮะหรือจะอ่าน 30 บวกไอซ์แลนด์นะ Clean Up ไอ So Cool Mission 2025 เนี่ยนะก็แล้วแต่นะครับจากอาสาสมัครชาวไทยและชาวต่างชาตินะณไอยปุระรีสอร์ทเกาะช้างจังหวัดตราดทั้งนี้ภายในงานครับยังมีการจัดนิทรรศการด้านทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรวมถึงการมอบเงินสนับสนุนและชุดอุปกรณ์เก็บขยะชายหาดจากวัสดุรีไซเคิลจากขยะท้องทะเลจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับมาดูเรื่องราวนี้กันเลยนะครับปูพื้นกันมานานมากนะดร.ปิ่นศักดิ์สุรัสวดีอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งบอกว่าวันทะเลโลกปีนี้ครับกำหนดภายใต้กรอบแนวคิด Sustaining What Sustains Us นะครับดูแลทะเลที่หล่อเลี้ยงเราเพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของมหาสมุทรที่เอื้อประโยชน์กับมนุษย์และกระตุ้นจิตสำนึกให้ทุกคนหันมาใส่ใจและร่วมอนุรักษ์ท้องทะเลและมหาสมุทรนะที่เป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญของโลกและมวลมนุษยชาติเพราะมหาสมุทรเนี่ยนะเป็นทั้งแหล่งอาหารฐานทรัพยากรเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจแหล่งดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์แหล่งพลังงานและก๊าซธรรมชาตินะที่อยู่อาศัยของสรรพสัตว์น้อยใหญ่เส้นทางการขนส่งและคมนาคมที่สำคัญของมนุษย์แต่ปัจจุบันครับสิ่งที่พบเห็นนอกจากทรัพยากรใต้ท้องทะเลที่สวยงามแล้วเนี่ยยังมีขยะ <laughs> มาทำไมเนี่ยยังมีขยะประเภทต่างๆครับที่ทำลายความงดงามและก่อมลพิษนะรวมไปถึงสิ่งที่นะครับสิ่งที่เราเนี่ยคุณผู้ฟังเนี่ยนะมองไม่เห็นด้วยตาอย่างเช่นไมโครพลาสติกนะครับสารพิษตกค้างปนเปื้อนในน้ำและสัตว์ทะเลแล้วก็อื่นๆนะและจากการศึกษานะครับศึกษาการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลเนี่ยนะพบว่าระดับน้ำทะเลของโลกเพิ่มสูงขึ้นเฉลี่ย 4.7 มิลลิเมตรต่อปีขณะที่ไทยเนี่ยมีถึง 5.8 มิลลิเมตรต่อปีเลยนะซึ่งส่งผลกระทบต่อปัญหาน้ำท่วมและปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลแต่นั้นอยากขอความร่วมมือทุกคนนะมาช่วยกันเปลี่ยนทะเลที่เต็มไปด้วยมลพิษเนี่ยให้เป็นทะเลที่เต็มไปด้วยทรัพยากรเปลี่ยนการทำประมงอย่างกอบโกยเป็นการทำประมงอย่างรับผิดชอบเปลี่ยนจากการใช้พลาสติกเป็นวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนจากการท่องเที่ยวไร้ขอบเขตเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และเปลี่ยนจากการผลักภาระให้ใครคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นการมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืนให้การรวมพลังของพวกเรานะครับ ในการรวมพลังเนี่ยแหละนะทุกคนเลยนะครับในครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะ เป็นจุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มสำคัญเลยในการเปลี่ยนวิกฤตสู่โอกาสแห่งความยั่งยืนของท้องทะเลไทยนะครับซึ่งโครงการ 30 plus Island Clean Up So Cool Mission 2025 เนี่ยที่จัดขึ้นพร้อมกันทั้ง 30 เกาะนี้นะครับ เป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อรณรงค์และส่งเสริมการบริหารจัดการขยะบนเกาะแบบครบวงจร ให้มีประสิทธิภาพโดยจัดกิจกรรมเก็บขยะไปแล้ว12เกาะด้วยกันก็จะมีเกาะกระดานเกาะลิบงเกาะสุกรจังหวัดตรังนะครับเกาะคนทีนะ ตามอีกขอไปนะครับแล้วก็เกาะปูเกาะจำเกาะพีพีเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับแล้วก็เกาะปัญหยีเกาะยาวใหญ่เกาะยาวน้อยจังหวัดพังงาแล้วก็เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะครับซึ่งขยะที่เก็บได้จะถูกนำเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลเพื่อลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปฝังกลบหรือเผาทำลายนะอันเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการกำจัดขยะทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวเป็นการนำหลักฐานของเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวนะหรือว่า อักษรย่อรวมเลยก็ BCG เนี่ยนะเป็นกรอบแนวทางการดำเนินงานเพื่อรณรงค์และส่งเสริมหลักการขยายความรับผิดชอบไปยังผู้ผลิตนะครับให้เห็นผลเป็นรูปธรรมการสร้างความตระหนักรู้เรื่องผลกระทบของขยะทะเลต่อระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่งให้กับทุกภาคส่วนนะที่เกี่ยวข้องนะครับอันจะนำไปสู่การอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศเกาะให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนรวมทั้งส่งเสริมและการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวนะครับที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะนับเป็นอีกหนึ่งกลไกในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะทะเลเพื่อนำไปสู่การบริหารจัดการขยะทะเลอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับเรื่องราวของ นะครับวันทะเลโลกนะถึงแม้ว่าจัดไปแล้วล่ะนะเมื่อวันที่8มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะก็เห็นว่านะให้ความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการอนุรักษ์ทะเลนะแล้วก็การอนุรักษ์นิเวศวิทยาทางทะเลต่างๆเหล่านี้นะครับนะอย่างที่บอกว่านะมีสัตว์น้ำนะที่ดูแล้วดูเพลินนะครับดูแล้วสวยงามนะแล้วก็แถมขยะมาด้วยอันนี้ไม่ควรจะแถมเลยนะครับควรที่จะทิ้งขยะนะให้เป็นที่เป็นทางให้ถูกจุดนะครับทิ้งก็ต้องทิ้งลงในอะไรครับถังขยะนะครับอย่ามองทะเลเป็นถังขยะนะกลายเป็นว่านะนอกจากเห็นสัตว์น้ำนะครับสวยงามนะไปสะดุดกันตรงเจอขยะนั่นเองนะครับอย่างน้อยพวกเราช่วยๆกันครับนะอย่างน้อยจะได้มีน้ำทะเลที่ใสสะอาดสวยงามแล้วก็คนที่มาท่องเที่ยวก็ได้มีโอกาสสัมผัสนะน้ำทะเลที่นะครับสวยงามอย่างยิ่งนะครับเห็นสัตว์น้ำที่ดูแล้วเพลินนะครับไม่ขัดหูขัดตาไปเจอขยะอะไรพวกนี้นะไม่สมควรอย่างยิ่งนะช่วยๆกันครับคุณผู้ฟังนะช่วยๆกันที่จะอนุรักษ์นะครับธรรมชาติ ทั้งน้ำก็ดีนะทางทะเลก็ดีหรือว่านะแม้กระทั่งทางบกก็ดีด้วยนะครับเรามาช่วยกันนะบางทีภาวะโลกร้อนเนี่ยที่เกิดขึ้นมาและยังแก้กันไม่หายเนี่ยบางทีก็จะเป็น อาจจะเป็นเพราะนะสิ่งที่นะครับคนทั้งหลายทำกันในอดีตเนี่ยแหละนะครับนะทิ้ง ของไม่เลือกที่อะไรเงี้ยนะตัดไม้ทำลายป่าอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้มีผลอย่างยิ่งเลยนะช่วยๆกันครับในเรื่องของการอนุรักษ์นะทางทะเลนะครับนะนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจัดกิจกรรมวันทะเลโลก 2568 นะก็จัดขึ้นนะครับถ้าจะไม่ผิดก็คือ 8 มิถุนายนของทุกปีเลยเป็นวันทะเลโลกนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวนะวิทย์ทั่วไทยในวันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปจังหวัดน่านนะครับที่จังหวัดน่านเนี่ยเปิดค่ายบูรณาการวิทยาศาสตร์พลัง10มุ่งเน้นการเรียนรู้และพัฒนาทักษะสมรรถนะด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีนะใครก็เรียกว่าสเต็มเลยล่ะนะถ้าพูดง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาติดตามนะครับนะเกือบจะเป็นสเต็มแหละถ้าพูดง่ายๆก็ขาดอีกตัวหนึ่งคือวิศวะ <laughs> นะครับนะขาดตัวหนึ่งคือวิศวะเนี่ยแหละก็จะครบสเต็มเลยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดตรงนี้ในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับอย่าได้เพิ่งหนีไปไหนนะ ช่วง วิทย์ทั่วไทย เข้าสู่ช่วงวิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับสำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออย่างนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารยัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์ว่า RMUTP Live ครับแล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่กันได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ไม่ว่าจะติชมแนะนำอยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสะดวกช่องไหนไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำหรับคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับฝากไว้ด้วยละกันนะครับฝากไว้ทุกตอนแหละนะ มาสู่ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับจะพาคุณผู้ฟังไปจังหวัดน่านครับที่จังหวัดน่านเนี่ยเปิดค่ายบูรณาการวิทยาศาสตร์พลัง10นะครับมุ่งเน้นการเรียนรู้และพัฒนาทักษะสมรรถนะด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีครับเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาครับณหอประชุมศรีเพชรพิกุลโรงเรียนสตรีศรีน่านจังหวัดน่านครับนางณัฐวิพรจันตะพรหมมาครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่านเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายบูรณาการวิทยาศาสตร์พลัง10นะชื่อน่าสนใจมากวิทยาศาสตร์แล้วรวมพลัง10ด้วยนะระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ครับซึ่งจัดขึ้นไปแล้วนะเมื่อวันที่7ถึง8มิถุนายนที่ผ่านมาครับโดยมีนางธิดาเสมอใจผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศรีน่านและผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์พลัง10จังหวัดน่านครับพร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษานิเทศคณะครูและนักเรียนห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลัง10เครือข่ายจัด เครือข่ายนะครับของทางจังหวัดน่านเนี่ยนะทั้ง 6 โรงเรียนด้วยกันจำนวน 241 คนเข้าร่วมกิจกรรมนะครับนางณัฐวิพรจันตะพรหมาครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่านนะครับบอกว่าการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลัง10เนี่ยนะเป็นโครงการในความร่วมมือกันระหว่างหลายหน่วยงานโดยมีการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลัง10ซึ่งใช้หลักสูตรการเรียนการสอนตามแนวทางของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท.นั่นเองนะครับแล้วก็โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะที่เน้นให้นักเรียนนี่มีสมรรถนะด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีครับรวมไปถึงทักษะกระบวนการแสวงหาความรู้โดยใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุกผ่านการเรียนรู้แบบ STEAM นะครับ STEAM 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 นะและการทำโครงงานวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีจนนักเรียนสามารถสร้างกระบวนการคิดได้ด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพครับสำหรับกิจกรรมค่ายบูรณาการวิทยาศาสตร์พลัง10นะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้รับประสบการณ์การทำงานร่วมกันและมีทักษะชีวิตนะฮะสร้างเครือข่ายทางวิชาการระหว่างนักเรียนในโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลัง10เครือข่ายจังหวัดน่านโดยมีนักเรียนในโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลัง10ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1จากโรงเรียนเครือข่ายจังหวัดน่าน6โรงเรียนนะครับก็จะมีโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านโรงเรียนปัวโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมโรงเรียนนาน้อยโรงเรียนทุ่งช้างและโรงเรียนสตรีศรีน่านโดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 ในโครงการวิทยาศาสตร์พลัง10โรงเรียนสตรีศรีน่านร่วมเป็นทีมงานพี่เลี้ยงในกิจกรรมอีกด้วยนั่นเองนะครับก็นะถือว่าเดี๋ยวนี้นะเรื่องราวของ ทางค่ายวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งจริงๆแล้วนะครับ อาจจะไม่ต้องจำกัดแค่นะกลุ่มวิทย์พลัง10อะไรเงี้ยนะจริงๆแล้วนะครับคนที่เรียนทางด้านสายวิทย์คนที่อาจจะไม่เรียนสายวิทย์แหละแต่ก็มีเรียนนะครับหรือว่ามีเอี่ยวในเรื่องของวิชาทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะจริงๆก็ต้องเป็นเรื่องที่น่าสนใจกับคนที่สนใจในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์หรือว่าอาจจะดูแล้วเนี่ยนะวิทยาศาสตร์นะครับอาจจะเหมือนคล้ายๆอะไรยาขมอะไรเงี้ยนะครับนะยาขมไม่อยากเรียนเลยอะไรแบบเนี้ยนะแล้วอย่างน้อยๆถ้ามาเห็นการทดลองก็จะเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับอาจจะมีความเป็นเหตุเป็นผลกันมากขึ้นมากยิ่งกว่าในเรื่องราวของการเรียนรู้ทางทฤษฎีนะครับนะโดยเฉพาะเรื่องราวของค่ายวิทยาศาสตร์ก็จะมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆมานะครับเชื่อว่าอย่างนั้น <laughs> นะครับจริงๆนะยังอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการเข้าค่ายทางวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยนะแต่ว่านะครับ เชื่อว่านะย่อมมีอะไรใหม่ๆอยู่เสมอและพวกค่ายวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ควรที่จะเป็นโอกาสของนะเด็กน้องๆหนูๆนักเรียนกันทุกระดับชั้นนะครับด้วยซ้ำไปนะจริงๆน้องทุกระดับชั้นด้วยซ้ำเพราะว่านะวิทยาศาสตร์เนี่ยมันอยู่รอบตัวเรานะแล้วก็นะมันสามารถทดลองอะไรได้หลายต่อหลายอย่างนะครับสิ่งที่เป็นเห็นเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะมีผลในเรื่องราวของเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะเป็นไปได้เลยทีเดียวนะครับนะเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องเทคโนโลยีนะแล้วก็เรื่องนวัตกรรมในยุคพศนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็บางอย่างเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับต่อทุกๆคนเลยนะครับนะถ้าเรามีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับรับรองเนี่ยไม่เอาแน่นอนนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะเรื่องราวจากจังหวัดน่านนะครับที่จังหวัดน่านเนี่ยเปิดค่ายบูรณาการวิทยาศาสตร์พลัง10นะมุ่งเน้นการเรียนรู้และพัฒนาทักษะสมรรถนะนะทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับนะขาดวิศวะตัวเดียวมันคือสเต็มเลยนะถ้าพูดง่ายๆนะครับ นี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิสดารโลกครับเรื่องราวของชิปครับคุณผู้ฟังนะอย่าคิดเป็นความหมายอื่นนะชิปในที่นี้ก็คือชิปใน ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละนะหรือที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละนะครับชิปตรวจจับหัวใจวายครับพลัง AI ช่วยวิเคราะห์ก่อนเกิดอาการนะเครื่องมือนี้น่าสนใจอย่างยิ่งนะเดี๋ยวมาติดตามรับฟังกันต่อในช่วงของวิสดารโลกครับ ช่วงวิสถานโลก วิสดารโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้วิสดารโลกครับเรื่องราวของชิปครับคุณผู้ฟังนะเป็นชิปตรวจจับหัวใจวายพลัง AI ช่วยวิเคราะห์ก่อนเกิดอาการครับซึ่งเป็นความหวังใหม่ทางการแพทย์ครับอุปกรณ์สวมใส่ที่สามารถแจ้งเตือนอาการหัวใจวายแบบเรียลไทม์มีความแม่นยำสูงและพัฒนาขึ้นเพื่อช่วยชีวิตมนุษย์ครับก้าวเข้าสู่เทคโนโลยีที่มีความแม่นยำสูงในการช่วยชีวิตมนุษย์จากอาการหัวใจวายนะที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาโดยงานวิจัยนี้เผยแพร่ในวารสาร Intelligent System นะครับแล้วก็ Blockchain and Communication Technologies นะครับนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมิสซิสซิปปีนะครับได้พัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถตรวจจับอาการหัวใจวายได้แบบเรียลไทม์ที่มีความแม่นยำสูงและบรรจุเทคโนโลยีดังกล่าวลงในชิปนะบนอุปกรณ์สวมใส่ครับทีมนักวิทยาศาสตร์พัฒนาเทคโนโลยีนี้นะโดยหวังว่าสักวันหนึ่งครับจะถูกนำไปใช้ในอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สามารถช่วยชีวิตได้ซึ่งกระบวนการในการพัฒนาเทคโนโลยีนี้มีการผสมผสานเทคนิคทางคณิตศาสตร์นะครับที่มีประสิทธิภาพที่เรียกว่า Fast Fourier Transform นะครับนะสาย นักคณิตศาสตร์น่าจะคุ้นๆนะฟูเรีย นะครับสำหรับการวิเคราะห์สัญญาณคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือ ECG นะเข้ากับเครือข่ายประสาทเทียมที่สามารถจำแนกสัญญาณเหล่านี้ได้ว่าเป็นปกติหรือมีอาการคล้ายหัวใจวายซึ่งมีความแม่นยำสูงถึง 92.41% สูงมากเลยนะ อุปกรณ์สวมใส่จะทำการวิเคราะห์ข้อมูลบนชิปประหยัดพลังงานที่ขับเคลื่อนด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับโดยผู้ป่วยจะได้รับการแจ้งเตือนจากอุปกรณ์สวมใส่แบบเรียลไทม์และได้รับการดูแลที่เหมาะสมได้เร็วขึ้นซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญเมื่อต้องช่วยชีวิตหรือป้องกันอันตรายในกรณีของกล้ามเนื้อหัวใจตายหรือที่เรียกกันว่าหัวใจวายนั่นเองนะครับการสร้างเครื่องตรวจจับหัวใจวายแบบสวมใส่ได้นั้นนะครับมีความท้าทายหลายอย่างนะทั้งการทำให้ฮาร์ดแวร์มีขนาดเล็กและบรรจุในอุปกรณ์ที่ออกแบบมาอย่างดีเพื่อสวมใส่เป็นประจำในชีวิตประจำวันนะครับอีกทั้งยังต้องปรับแต่งซอฟต์แวร์ให้แม่นยำและพิสูจน์ให้หน่วยงานกำกับดูแลที่เข้มงวดนะอย่างเช่นสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาหรือ FDA นะครับเห็นว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นนั้นดีจริงๆนะครับ แล้วก็ทำในสิ่งที่ระบุได้แล้วก็มีความน่าเชื่อถือด้วยนะครับก่อนที่อุปกรณ์สวมใส่นี้จะกลายมาเป็นเครื่องตรวจจับอาการหัวใจวายทางการแพทย์ที่ออกสู่ตลาดได้จริงนั้นนะครับทีมนักวิทยาศาสตร์ยังต้องพัฒนาเทคโนโลยีที่ใช้ชิปอีกมากและหวังว่าจะค้นพบช่องทางอื่นๆที่สามารถผสมผสานระบบ AI เข้ากับเทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องบอกเลยนะว่าเรื่องราวของชิปตรวจจับหัวใจวายนี้นะเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ บางท่านบางคนนะครับนะจู่ๆเกิดการหน้ามืดนะครับคล้ายๆก็เลยว่าหน้ามืดบ้านหมุนอะไรหรือเปล่านะบางทีก็ นะรู้ตัวทีนึงกลายเป็นหัวใจวายเฉียบพลันไปเลยอะไรพวกนี้นะครับนะถ้าเรามีเครื่องมือนะครับชิปตรวจจับหัวใจวายนะใช้พลังงานใช้พลังในเรื่องของ AI นะช่วยวิเคราะห์ก่อนเกิดอาการเนี่ยนะรับรองว่านะอย่างน้อยๆก็อาจจะนะช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับปฐมพยาบาลนะได้นะครับ ได้ทันท่วงทีแหละนะครับแล้วก็นะสามารถที่จะนะครับช่วยชีวิตนะของคนที่แบบ สอกเขาว่าหัวใจวายแล้วไม่เนี้ยนะ ให้อาจจะมีโอกาสที่จะรอดกลับมาได้นะครับด้วยเครื่องมือชนิดนี้ที่เรียกว่าชิปตรวจจับหัวใจวายนะใช้ AI เข้าช่วยในการวิเคราะห์ก่อนเกิดอาการนั่นเองนะน่าสนใจอย่างยิ่งเนาะนะก็ต้องรอให้ทีมวิจัยนะได้พัฒนานะอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับกันไปก่อนนะแล้วถ้าเกิดมีนะครับมีการใช้งานจริงเนี่ยนะครับนะไทยเราก็น่าจะลองที่จะใช้งบประมาณเนาะในการที่จะไปนะครับไปสั่งซื้ออะไรพวกนี้นะอย่างน้อยนะเครื่องมือนี้ถ้าทำแบบ สามารถใช้งานได้จริงเลยล่ะนะ 100% เนี่ยนะก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนที่นะสอบเขาว่าหัวใจวายหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะให้นะครับได้ทันท่วงทีให้ได้รับการรักษาได้ทันท่วงทีเลยทีเดียวนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทยาโลกท้ายรายการครับคุณผู้ฟังนะถ้าคุณผู้ฟังอยากจะติดตามรับชมรับฟังรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ไม่ยากเลยครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live นะครับนะ RMUTP Live เนี่ยแหละเข้ามาแล้วนะครับ มีหลากหลายรายการให้เลือกติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับคุณผู้ฟังชอบรายการไหนตอนไหนก็เลือกคลิปนั้นๆนะครับรายการนั้นๆตอนนั้นๆเลยนะครับคลิปนั้นๆเนี่ยแหละนะคลิกเข้าไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้และถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้ากับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้สำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ วิทย์ดีเด็ด